ซินแสบาร์โค้ดชีวิตสวัสดีครับสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับจะมีดาวที่ย้ายและส่งผลกับพวกเราทุกคนนะครับทั้งหมด 5 ดวงด้วยกันนะครับก็เรามาฟังกันนะครับว่าเราเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากดาวทั้ง 5 ดวงอะไรกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับต้องรู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องของตัวเองก่อนนะครับลัคนาราศีนั้นเนี่ยจะได้มาจากเวลาเกิดนะครับการที่เราเกิดเดือนอะไรไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนลัคนาราศีนั้นนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจว่าราศีกับลัคนาราศีเหมือนกันแท้จริงแล้วไม่เหมือนกันนะครับราศีเนี่ยเป็นเพียงแค่วันที่และเดือนเกิดในช่วงนั้นๆนะครับในความเป็นจริงแล้วมีใครเกิดมาเหมือนกันไหมครับไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเกิดจึงเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการที่จะมาหาลัคนาราศีนั่นเองครับถ้าคุณยังไม่ทราบลัคนาราศีที่ถูกต้องนะครับผมแนะนำให้คุณหยุดคลิปนี้ไว้นะครับแล้วก็ไปเพิ่มเพื่อนทาง LINE นะครับ @ZINZAE ZINZAE ครับจากนั้นก็กดที่ปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็ใส่โค้ดแนะนำ456นะครับเพื่อที่จะคำนวณหาลัคนาราศีที่ถูกต้องถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลยครับลัคนาราศีมังกรนะครับมังกรนี่ก็ดาวดวงแรกเลยนะเปิดฉากมาก็เลข6ครับหมายเลข6หรือดาวศุกร์เข้าตำแหน่ง9นาฬิกาส่งผลตั้งแต่8สิงหาถึง2กันยายนครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งคู่ครองครับก็พอเลข6เข้าคู่ครอง6มันคือความสวยความงามการเงินใช่ไหมล่ะ6เข้าคู่ครองแปลว่าใครสวยคู่สวยแล้วก็เงินมาจากไหนมาจากคู่นะแปลว่าคู่เดินดูมีเสน่ห์มากขึ้นบางคนบอกอ่ะแล้วโสดอยู่ทำไงโสดอยู่ก็ออกไปหาสิ <laughs> อย่ามานั่งรออะไรล่ะนะก็ไปหานะครับไปหาใครหาคนสวยๆหาคนหล่อๆหาคนดูดีนะใครดูไม่ดีปัดออกไปนะผมปัดซ้ายหรือปัดขวาจำไม่ได้ละนะครับนะก็ปัดไปนะคุณเองก็อาจจะต้องแต่งตัวดีสักหน่อยหนึ่งด้วยนะเพื่อจะได้ดึงดูดเสน่ห์ในตัวคุณออกมาแล้วก็เขาจะได้เลือกเราใช่ไหมคนเราเจอกันไม่รู้จักกันนะดูอะไรก่อนแหมคุณจะมาบอกว่าคุณนิสัยดีนิสัยดีมันไม่ได้แขวนป้ายอยู่บนคอหรือว่ามันไม่ได้แปะอยู่บนหน้าผากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแต่งตัวให้ดูดีหน่อยส่วนนิสัยดีเนี่ยแปลว่ามันจะเสริมหรือมันจะบวกหรือมันจะ double ขึ้นไปอีกใช่ไหม นะครับสำหรับใครนะครับที่มีดาวจริงในช่องนี้นะอธิบายเรื่องดาวจริงกันนิดนึงเผื่อใครมาฟังผมเป็นครั้งแรกนะหรือไม่เคยฟังมาก่อนแล้วหลงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องบอกอย่างนี้ครับดาวจริงเนี่ยคือดาวทั้ง10ดวงที่เป็นดาวประจำตัวเราทุกคนจะมี10ดวงเหมือนกันนะแตกต่างกันที่ว่าวันที่เราเกิดเนี่ยดาวมันจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมือนกันแปลว่าทุกๆคนจะมีดาวตำแหน่งเดียวกันไหมครับไม่ใช่นะดาว10ดวงนี้เมื่อได้มาแล้วนะครับไม่สามารถเปลี่ยนได้เหตุผลเดียวที่จะทำการเปลี่ยนดาวได้คือต้องจากโลกนี้ไปจะโดยสมัครใจไม่สมัครใจก็แล้วแต่นะแล้วต้องกลับมาใหม่โดยที่ยังต้องเป็นคนด้วยนะแล้วก็ต้องมาเจอวิชาความรู้แบบนี้ด้วยนะถ้าเกิดสมมุติว่ากลับมาแล้วไม่เคยเรียนไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อนมันก็ไม่รู้อยู่ดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่องทั้งหมดมี12ช่องดาวทั้งหมดมี10ดวงแปลว่าดาว10ดวงนี้กระจัดกระจายอยู่ในแต่ละช่องหรือบางครั้งอาจจะอยู่ในช่องเดียวกัน ซึ่งณที่นี้เนี่ยกำลังพูดถึงตำแหน่ง9นาฬิกาผมพูดคำว่าตำแหน่ง9นาฬิกาคงรู้แหละเนาะ ดูนาฬิกาเป็นกันทุกคนแหละถ้าบอกตำแหน่ง12นาฬิกาอยู่ตรงไหนทุกคนรู้อยู่แล้วแหละเนาะทีนี้เรากำลังพูดถึงตำแหน่ง9นาฬิกาในตำแหน่ง9นาฬิกาเนี่ยข้างในมีดาวอะไรอยู่เราก็ต้องไปดูถ้าเราไม่มีดาวก็เป็นเหมือนที่พูดจบไปแต่ถ้ามีดาวมันจะมีรายละเอียดลึกซึ้งลงไปอีกขึ้นอยู่กับมีดาวอะไรนั่นเองเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับใครยังไม่ผูกดวงก็ไปผูกดวงนะส่วนใครอยากรู้ความหมายตัวเลขนะครับหนังสือเล่มนี้มีคำตอบให้หมดเลยนะครับชื่อว่าบาร์โค้ดชีวิตอ่านลิขิตจากดวงดาวหน้าปก395 บาทหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปหรือจะซื้อออนไลน์ก็ได้ราคาก็ถูกกว่าตามแพลตฟอร์มต่างๆนั่นเองนะครับ ดาวดวงที่2นะครับก็คือดาวอังคารครับอังคารย้ายเข้า 11 นาฬิกาส่งผล 9 สิงหาถึง 3 ตุลาเป็นตำแหน่งช่องบริวาร ดาวอังคารหมายความว่าไงดาวอังคารแปลว่าดาวที่มีความกล้าขยันลงมือทำไม่คิดเยอะไม่คิดมากนะครับรักเพื่อนฝูงรักพวกพ้องนะเมื่อมันเข้าตำแหน่งบริวารแบบนี้เป็นไงครับก็ตัวคุณเองเนี่ยนะครับอาจจะรู้สึกว่ามีความกระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยนะเหมือนเด็กอ่ะบริวารในอีกแง่นึงก็หมายถึงเด็กนั่นเองนะครับแล้วก็ลูกหลานบริวารของคุณเนี่ยก็อาจจะลุกขึ้นมาทำอะไรอย่างขยันขันแข็งนะคุณก็อย่าไปห้ามเขาก็ปล่อยเขาทำไปนะเราคอยดูอยู่ห่างๆถ้าเกิดมีปัญหาก็ค่อยเอื้อมมือเข้าไปช่วยยื่นมือเข้าไปช่วยต้องเรียกว่ายื่นมือเข้าไปช่วยแต่ถ้าไม่มีปัญหาต้องทำอะไรไหมก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับก็ปล่อยเขาทำไปนะครับอย่าบางคนบางครั้งนะครับผู้ใหญ่เนี่ยชอบไปห้ามไว้ก่อนอย่าไปทำนั่นสิอย่าไปทำนู่นสิอย่านู่นนี่คือมีแต่คำว่าอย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 ่านะครับยังไม่ทันแต่งเลยจะอย่าอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเปิดโอกาสให้เขาได้ลองเรียนรู้นะครับเลข3เองเนี่ยไม่ชอบเลข1นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมี1ในตำแหน่ง 11 นาฬิกาทุกๆรอบที่3เดินมาที่ตำแหน่งนี้ก็จะเป็น 3 1 นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีเลขที่3ชอบเช่น6 5 อย่างเงี้ยนะครับทุกๆครั้งที่3เดินมาตำแหน่งนี้ก็จะเกิด 3 6 3 5 นะพวกนี้คือคู่ความหมายที่ส่งเสริมในเรื่องดี36คือเสน่ห์อ่อนกว่าวัย35คือคู่ อภิสิทธิ์ชนนะแปลว่าได้อภิสิทธิ์อยู่เรื่อยนั่นเองดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลข9ดาวเกตนะครับหมายเลข9หรือเกตเนี่ยเข้าตำแหน่ง3นาฬิกาเป็นตำแหน่งที่ส่งผลในเรื่องของตัวตนครับและส่งผลยาวนานถึง60ชั่วโมงไม่ใช่ครับขอโทษครับส่งผลยาวนานถึง60วันนะครับตั้งแต่วันที่9สิงหาคมไปจนถึงวันที่4ตุลาคมนะครับเพราะว่าดาว9เนี่ยมันเป็นดาวเรื่องของบุญบาปใช่ไหมครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวเรื่องของเทคโนโลยีความทันสมัยนะครับเป็นดาวเรื่องของต่างประเทศนะเมื่อเข้าตำแหน่งตัวตนแบบนี้ก็แปลว่าตัวคุณเนี่ยจะเจอ3เรื่องนี้เรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือเจอทั้งหมดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ2ใน3ได้หมดนะครับเช่นมีโอกาสไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ไปช่วยเหลือคนอื่นได้ไปพบครูบาอาจารย์มีสัมผัสพิเศษบางอย่างนะครับมีโอกาสได้เดินทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศหรือมีโอกาสที่จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกของ Metaverse นะโลกเสมือนนะหรือว่าโลกที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจออนไลน์อ่ะนะไม่ได้หมายถึงแค่เมตตาอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็จะได้รู้ไว้นะทีนี้ข้อดีของ9เนี่ยก็คือว่า9ไม่เป็นศัตรูกับอะไรเลยไม่เป็นศัตรูกับเลขอะไรเลยแปลว่า9เจอ1ก็ดีไหมดี9เจอ2ก็ดี3ก็ดี4 5 6 7 8 9 0ดีหมด สบายใจแล้วนะหายห่วงนะใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อฟังแบบนี้แล้วเนี่ยมีสติแล้วเนี่ยสิ่งที่จะทำให้คุณมีสติอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็คือคุณกดติดตามช่องของเราไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปเวลาที่ผมมาเล่าดาวย้ายให้คุณฟังนั่นเองนะครับสำหรับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอาทิตย์ครับหรือว่าหมายเลข1นั่นเองเข้าตำแหน่ง8นาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่17สิงหาคมไปจนถึงวันที่17กันยายนนะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งโรคภัยนะครับแปลว่าให้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับหมายเลข1ก็คือเช่นความดันหน้ามืดเป็นลมนะครับนะหรือบางทีนะครับอาจจะต้องไปอยู่เบื้องหลังความสำเร็จไม่ได้ออกหน้าออกตาเท่าที่ควรนะเพราะว่าเลข1คือความโดดเด่นเลข1คือผู้นำเลข1คือการตัดสินใจแต่เมื่อมันเข้าไปในตำแหน่งโรคภัยผู้นำติดเชื้อการตัดสินใจบกพร่องใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นละที่จะต้องหาคนมาช่วยในการตัดสินใจให้เราแต่เวลาไปหามาอย่าไปหาลัคนาราศีมังกรเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเข้าตำแหน่งเดียวกันมันจะช่วยกันไหมมันก็ช่วยกันไม่ได้ใช่ป่ะเนี่ยพอเราฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมตั้งใจเลยคือผมอยากให้คนไทยทุกคนเนี่ยรู้จักการเชื่อมโยงครับแล้วรู้ว่าจะเอาความรู้หรือฟังแล้วเอาไปใช้ประโยชน์อะไรโดยที่คิดต่อยอดได้อย่าคิดแค่ว่าฟังดวงเฉยๆเพลินๆนะแบบนั้นจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับนี่คือความตั้งใจของผมจึงทำคลาสเรียนขึ้นมาชื่อว่าห้องเรียนซินแสครับซึ่งห้องเรียนซินแสเนี่ยจะสอนให้คุณรู้ตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกเรื่องที่หมอดูส่วนใหญ่ไม่พูดแต่ว่าคนเข้าใจผิดกันนะแล้วคุณก็จะได้เข้าใจความหมายที่มาของดาวแต่ละดวงเข้าใจความหมายของดาวแต่ละดวงทั้งในเรื่องของข้อดีข้อเสียสีประจำดาวแล้วก็ธาตุของดาวด้วยนะครับซึ่งไม่มีที่ไหนสอนแบบนี้เลยนะครับเพราะว่ามีตัวอย่างที่เป็นรูปภาพจริงๆตัวอย่างที่เป็นสากลมาให้คุณดูนะครับพูดขนาดนี้แล้วนะครับคงคิดว่าราคาน่าจะแพงใช่ไหมครับบอกได้เลยครับว่า300มีทอน88นะครับก็คือทอน1บาทนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะมาเรียนรู้กันได้นะครับเรียนไม่นานครับเรียนเพียงแค่ครึ่งวันเท่านั้นนะบ่ายโมงจนถึง5โมงเย็นนะครับที่สำคัญในคลาสเรียนของผมเนี่ยมีของแถมให้คุณด้วยแบบชนิดที่ว่าคุณต้องบอกว่าโอ้โหพอแล้วพอแล้วพอแล้วแถมเยอะไปนะคืออะไรครับอันที่1แถมวันให้ฟรี30วันในซินแสบาร์โค้ดชีวิตมีสติกันยาวๆไปเลยอันที่2แถม วิเคราะห์ลายเซ็นให้ฟรีจะได้รู้เลยที่เซ็นมาตลอดชีวิตเนี่ยดีหรือไม่ดี อันที่ 3 แถมวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์มือถือให้นะครับจะได้รู้ไปว่าเบอร์ที่ใช้อยู่ตอนนี้วางเบอร์มาเปลี่ยนเบอร์มาดีไม่ดีพลาดตรงไหนนะครับอันที่ 4 วิเคราะห์บาร์โค้ดชีวิตให้ฟรีนะครับทั้งหมดนี้คือ 4 อย่างที่แถมให้นะครับตีเป็นมูลค่าหรือเป็นเงินเนี่ยบางคนบอกว่าโหเทียบหาค่าไม่ได้เลยเพราะว่าไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะครับแต่ว่าผมก็ตีเป็นเลขกลมๆให้คุณแล้วกันนะครับแต่ละอย่างเนี่ย4อันนี้รวมกันเนี่ยก็มีมูลค่าเกินประมาณ 2,000 บาทแล้วนะครับแต่ว่าคุณสามารถมาลงเรียนและมาเจอผมตัวเป็นๆเป็นการเรียนสดด้วยนะครับเพียงแค่299 บาทเท่านั้นไม่มีเงินเก็บอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับสามารถมานั่งเรียนได้เลยดาวดวงสุดท้ายนะครับปิดท้ายในเดือนนี้ก็คือดาวพุธหมายเลข4ครับเข้ามาในตำแหน่ง 7 นาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 2 กันยายนนะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งความเจริญครับชาวลัคนาราศีมังกรก็เฮดังๆเลยนะครับเลข 4 เข้าความเจริญ 4 คือเรื่องอะไรครับ4เรื่องคำพูดมนุษยสัมพันธ์การเจรจานะครับแปลว่าความเจริญมาจากไหนมาจากการเปิดปากพูดครับมาจากการพบปะผู้คนนะครับแล้วก็ความก้าวหน้าก็จะเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่เห็นประโยชน์นะคุณเอาแต่เก็บตัวอยู่ที่บ้านยัง work from home ยังไม่อยากไปไหนยังแพนิคอยู่กลัวอยู่นะครับก็จะไม่ได้รับอะไรเหล่านี้นะครับต้องบอกไว้อย่างนั้นนะต่อให้คืออย่างนี้ครับดาวมันส่งผลดีถ้าเราแต่อยู่บ้านนะครับเหมือนพระอาทิตย์ส่องแสงมานะครับใครโดนแสงอาทิตย์นี่ก็จะได้รับวิตามินใช่ไหมครับถ้าคุณอยู่แต่ในบ้านนะคุณจะได้วิตามินไหมครับไม่ได้นะครับคุณจะมาบอกว่าฉันไม่เห็นได้เลยอ้าวก็คุณไม่เดินออกไปอะครับคุณจะได้รับได้ยังไงเข้าใจไหมครับแบบนี้เนาะ ขอให้เข้าใจเรื่องของพลังงานของดวงดาวนะในเดือนสิงหาคมก็มีดาวทั้งหมด5ดวงนี้แหละครับ สำหรับใครที่ต้องการรู้รายละเอียดแบบเจาะลึกเฉพาะเจาะจงนะครับผมเตรียมแอปพลิเคชันนะครับอยู่ใน LINE เลยก็เราก็เพิ่มเพื่อนทาง LINE นะครับกดเปิด LINE ขึ้นมากดปุ่มเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วเราก็พิมพ์คำว่า แอดนะแอดที่เหมือนอีเมลนะครับ ZINZAE นะก็คือคำว่าซินแสนั่นเองนะครับจากนั้นก็กดเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็จะมีเมนูปุ่มผูกดวงคุณกดเข้าไปเลยนะครับแล้วคุณก็กรอกนะครับวันที่เดือนปีเวลาเกิดของคุณนะแล้วก็จังหวัดที่คุณเกิดด้วยกรอกแค่นี้เองนะครับแล้วคุณก็ใส่โค้ดแนะนำนะ456นะครับเพื่อที่คุณจะได้เริ่มต้นใช้งานได้ฟรี30วันนั่นเองครับทำสำเร็จแล้วนะครับคุณก็สามารถที่จะกดเข้าระบบเพื่อที่จะไปดูลัคนาราศีของตัวเองที่ถูกต้องดูอ่านความหมายดาวทั้ง10ดวงในแต่ละช่วงเวลาว่าเกิดผลอะไรกับคุณได้บ้างนะครับที่สำคัญระบบของเราเนี่ยยังมีในเรื่องของการเปิดไพ่ถามตอบนะเช่นคุณอยากสงสัยเรื่องอะไรอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษคุณสามารถเปิดไพ่ถามได้ฟรีวันละ1ครั้งนะครับแล้วก็ยังมีไพ่ เลขมงคลนะให้คุณสามารถที่จะเปิดดูเลขมงคลประจำวันได้ฟรีวันละ1ครั้งเช่นเดียวกันนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่เตรียมไว้ให้มอบไว้ให้กับแฟนๆช่องของเราโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบอ่านหนังสือนะครับผมก็แนะนำนะครับดาวที่ผมพูดถึงทั้งหมดเนี่ยนะครับจะมีความหมายทั้งหมดอยู่ในหนังสือเล่มนี้เลยนะครับหนังสือชื่อว่าบาร์โค้ดชีวิตอ่านลิขิตจากดวงดาวครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะไปหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น C1 9 In B2S คิโนคุนิยะใครที่ไม่อยากออกไปไหนนะครับก็สามารถที่จะ search แล้วก็หาซื้อได้ตามร้านหนังสือออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมจำหน่ายอยู่แล้วทั่วประเทศเลยนะครับราคาหน้าปกเนี่ย395 บาทนะครับเป็นหนังสือปกแข็งแล้วข้างในก็พิมพ์สีสีทุกหน้านะครับคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับอีกทางเลือกหนึ่งครับสำหรับคนที่ชอบเรียนรู้นะครับผมเองเนี่ยได้เปิดห้องเรียนสดซินแสนะครับมีการสอนสดไปหลายรอบแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเริ่มเพิ่มรอบมากขึ้นนะให้คนที่สนใจสามารถที่จะจองเข้ามาเรียนได้นะครับมาเจอกันตัวเป็นๆนะครับเจอผมบนหน้าจอมาหลายคลิปแล้วนะมาเจอตัวผมเป็นๆเพราะว่าผมมีโบนัสพิเศษให้สำหรับคนที่มาเรียนครับก็คือผมจะวิเคราะห์ลายเซ็นให้คุณฟรีครับวิเคราะห์เบอร์มือถือให้คุณฟรีครับวิเคราะห์บาร์โค้ดชีวิตให้คุณฟรีเลยครับและที่สำคัญนะครับแถมวันให้คุณอีกนะครับ30 วันนะในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี้นะครับราคาค่าเรียนเนี่ยฟังแล้วอย่าตกใจนะครับ299 บาทเท่านั้นครับเรียกว่า300 บาทมีทอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพลาดเลยนะครับทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ผมเองเนี่ยมีความตั้งใจและอยากมอบให้กับทุกๆคนนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้เท่าทันดาวครับเพราะการรู้เท่าทันดาวหมายถึงการที่เราเนี่ยสามารถวางแผนชีวิตของตัวเองได้นั่นเองครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน add LINE เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา